อืม พ่อพายพ่อพายครับ
มาเจอพ่อพายตัวจริงแล้วหล่อมากเลย
อื ม พ่อพายสุรินทร์ เอาเอาอันนี้ปิดอันนี้ก่อนอ๋อปิดแล้วปิดแล้ว
นะคะ
อ่า ความหล่อไม่เป็นสองรองใครพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ ผิวพรรณวรรณะดีมากเลยแต่ว่าอาจจะมีริ้วรอยแต่มาอยู่เมืองไทยนี่ถือว่าสุดยอดนะ
สวยขึ้นเนาะ
เพราะว่าได้ดูการดูแลที่ดีขึ้นแล้วก็ผิวพรรณคือเนื้อตัวสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ไม่เป็นด่างไม่เป็นดำไม่เป็นเอ่อ แผลเนื้อเต็มตัวตอนนี้ก็รักษาดูดีมากเลยนะครับ หลังจากที่เอ่อ ได้ประสานงานจากเมืองนอกเมืองนาเขาแล้วก็เอามาสู่ประเทศไทยเราอะนะเออในการต่อสู้เพื่อช้างไทยเนี่ยศักดิ์สุรินทร์ก็มาได้มารักษาอยู่ที่ที่บ้านเรา นะครับ เขาก็ไปไปหลายปีมาก
หน้าตาท่านแสน
มองแล้วฟังด้วยท่านฟังด้วยนี่
แสนรู้ใช่ใช่ ดูแลแสนรู้ด้วย
อืม
ฉลาด หน้าตาหล่อมากอืม
แหมโชว์ใหญ่เลย บลักกัก
เอาแม่ถ่ายรูปดิแม่ใช่ดิเอาแม่ถ่ายรูปมา เอาแม่ถ่ายรูปมาเลย
แต่อาจารย์แขกยังไม่มาใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
อ่ะนู่นชื่ออะไรอ่ะอ๋อเขาไม่ให้เข้าอยู่ดีเนาะ เขาให้เข้าไหมหรือไม่ให้เข้า
ทางนั้นใครไม่รู้
ขี้แล้วขี้ช้าง
ทำไมหล่ออย่างนี้อ่ะ
อืม พี่พี่ตรงนั้นให้เข้าดูเลยครับ ให้เข้าดูไหมครับ อ๋อ ข้างนอกข้างนอก
ดูข้างนอกได้มั้ย
อืม
ดูได้ข้างนอก
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย
ค่ะ
อืมช้างขี้แล้ว อืม
อ้าว
ดูสุขุมสุขุมนะ
ขนาดอึยังรอเลย
เออ
สาธุพร้อมกัน
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหม นี่หล่อมาก
มากกว่านี้ก็ได้ <laughs>
อ่าเสียงเสียงเสียงเรียกอาหารละ
อืม
พ่อพายพ่อพายศักดิ์สุรินทร์ครับเสียง ขอเสียงเสียงขอเสียงด้วยครับ ขอบคุณครับเสียง อ๋อเขาไปอยู่อยู่สุเอ่ออยู่เมืองนอกนานไง
ศรีลังกา
ศรีลังกาก็เลย มาขอเสียงอะไรเขาว่าประมาณนี้แหละ
ตอนนี้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขึ้นละ
อืม
โอ
หล่อมากเล้ย
ดูท่ายืน อืม
โอ้หล่อมากเลยนะนี่ เขาหล่อมากเขาหล่อมาก เสียดายว่าเข้าตรงนั้นไม่ได้อ๋อเขากั้นนี่ไว้เฉย อืม น่ามาแล้วมาแล้ว
มาละหันหน้ามาละ
อันนั้นโอ้ยกขาด้วยรู้ด้วย
อืม อันแน่
รู้ด้วยรู้ด้วย
แสนรู้แสนรู้
อืมยกแข้งยกขารู้ด้วย ขอเสียงหน่อยครับพ่อพายเสียงเสียงเสียง พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เสียงครับเสียง
อืม
เสียงสูง เสียงสูง เสียง ชักรำคาญแหละ คนจะกินชักรำคาญแหละ
เขาคอยมองเลยเลยนะเนี่ย
บนสูงบนสูง บนสูง สวยมากเลย
เขาบอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะส่งเสียงให้ฟัง รอแป๊บ
อืม
ขอกับผมกินก่อน
เสียงหล่อมากนี่ อ๋อ เดี๋ยวถึง นี่หนูดูแปดนาทีไหมถ้าแปดนาทีแล้ว กด stop นะ
กด stop ค่ะ
มาดูผมถือเนี่ย อ๋อเขามีรถไฟ อืม
เห็นพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วหายเหนื่อยเลยเนาะ
อื
อืมดูแล้วมีความสุขโอ้อ่าลองอีกแล้ว
มโอ้สูงเสียงสูง เสียงเสียง อ๋อมีอาหารด้วยเสียง เสียง เสียง
เออเสียงเขาน่ารักอ่ะ
<laughs> โอ
แล้ว
้
เสียงหวาน
เออ
พ่อพายเสียงหวาน
โอ้โห
อื ม
โอ้โห อ่าสวยมากเลยหล่อจัดอะสง่ามากเลย
ร้องแบบเกรงใจ
อ่า เขาอยู่กับพี่ควานนี่เขามีความสุขมากเลยพี่ควานเขาดูแลดีมากเลย
หวาน
อ่ารู้ใจรู้ใจ เออหล่อจัด
โอ้น่ารัก
ขอโทษนะครับผมมีใครขับรถบริการไหมครับ
หล่อ
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
เอาเหรอ
มีไหมหรือว่าเอารถมาเองกันหมด
พี่แขก
ไม่ไม่ไม่เอารถเข้ามา
ฮะ
หมอแขกมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่เอ่อ รถที่สุดท้ายไม่มีรถออกใช่ไหม
ไม่มีครับสามโมงสามโมงถ้าอยากอยากเอา
เดินย้อน
อ๋อ
เองต้องเอารถมาเอง
ไป
เหรอทั้งนั้น
อ๋อ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
เพราะงั้นเราก็ต้องไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแวะมาใหม่ก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่เราไม่ได้เอารถเข้ามาไงเราไม่รู้ไง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรูป ไปไป
หรือจะกลับไปเอารถมาก็ได้นะครับ
ไป
อ๋อถ้ากลับไปรถพี่หนูต้องกลับไปเอารถมานะ
ต้องกลับ
ได้ไหม แล้วขับเข้ามา
ได้ได้ค่ะ
อ่ะมามา
ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ไป
อ่ากุญแจรถอยู่พี่หนูนะ โอเค อืม เพราะเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วไงเราต้องไปเอารถมาก่อนเราจะถ่ายสักแป๊บนึงก่อนเพราะเพิ่งมาด้วย อืม หล่อมากเลยไหนๆก็มาดูแล้วนะพระพลายศักดิ์สุรินทร์ดูสิ หล่อสุดๆเลย
หันหน้ามาสิ
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย นั่นเห็นไหม
ใส่เสื้อมาทำไมอ่ะใส่เสื้อมาไม่ถอด ใส่เสื้อสักชื่รินมาแล้วไม่ถอด
อืม
อันนึงสอง
<laughs>
ยิ้มดิ
ให้ผมอ๋อไม่ใช่ผมใช่ไหม
เอาไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่ก็ไปขึ้นชอบ
<laughs> โอ้ นึกว่าจะมาขอถ่ายเราตกใจหมดเลย